นานเท่าไรก็จะรอ จะรอไม่มีเปลี่ยนแปลง รอวันอ้ายกลับอ้ายกลับมาหาคำแพง เสื้อสีแดงอ้ายซื้อฝากก่อนจากไป กำไรทองหน้าไอ้ฝากว่ารักถึงหวงรวยแล้วอย่ากลัวจะซื้อแหวนเพชรให้ใส่ น้องไม่เคยว่าขอให้เห็นหน้าดีใจ จะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใจเห็นแก่เงิน อ้ายคงลำบากลำบากกันมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไปก็มาว่ากันเหลือเกิน ตะวันออกกลางเส้นทางทางที่จะเดินรักน้องทะเบียนว่านอนมันยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันแล้วมันยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากัน
สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะคะ ที่ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ พ้อกันคลิปใดเบิงคลิปใดแชร์คลิปนั้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นแรงใจให้กัน ขอบคุณพิเศษกับ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะนะคะ เป็นจังไดล่ะเมื่อคืนนี้พี่น้อง ได้ไปเป็นกำลังใจให้อีหลาไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงฮอดหน้าฮ้านหน้างานบ่คะพี่น้อง ผู้ใดได้ไปฟ้อนนำกันแน่ว่าซั่นพิมพ์ข้อความส่งข้อความทักทายไว้ใต้คลิปแน่เด้อค่ะ ได้ยินว่าบัตรร้อยเก้าสิบได้เมื่อคืนนี่ คนนี่ป๊าดพี่น้องอายะว่าซั่นคือเห็นนี่ล่ะพี่น้อง บัตรร้อยเก้าสิบบาท พัทยาอายะเพิ่นว่าเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุดยอดอีหลีอีหลาอุ๋งอิ๋งพี่น้องป๊าดคนเนาะสะออนพี่น้องสะออนคน อันพี่น้องเฮาไปทำงานอยู่ทางนั้นนั่นไปเบิดเลยบ่คะหรือจั่งใด <laughs> หรือว่าพี่น้องทางพัทยา พี่น้องทางชลบุรีก็เบิ่งหมอลำบ่คะซุมื้อนี้หรือจั่งใด โอ้ยว่าซั่นอันพี่น้องผู้มาอยู่ชลบุรีมาอยู่พัทยามีแต่คนบ้านเจ้านั่นล่ะว่าสิว่าเนาะ <laughs> บ่ว่าสิเป็นไผก็แล้วแต่ล่ะพี่น้อง แต่เห็นแล้วอุ้ยอ่อนซ้อนนำเนาะเบิ่งทีละคนจะแม่นโพดอีหลีพี่น้องเอ้ยบัตรร้อยเก้าสิบเนาะคนหลายปานนี้ล้านแตกวิกแตกแน่นอน เห็นแต่ในคลิปเนี่ยพิมพ์กันสนั่นเลย อุ๋งอิ๋งวิกแตกเพิ่นว่าเอออุ๋งอิ๋งทำวิกแตกว่าซั่นบ่แตกจังไดพี่น้อง บัตรร้อยเก้าสิบแล้วคนแบบนี้เนี่ยต้องหลักล้านอยู่แล้วนะนะต้องเก็บได้เป็นล้านอยู่แล้วพี่น้อง อุ๋งอิ๋งล้านแตก อุ๋งอิ๋งวิกแตก เป็นเรื่องปกติไปแล้วพี่น้องกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิงานใดงานใดเนาะสะอ่อนสะอ่อนคน ผู้ใดได้ไปม่วน ผู้ใดได้ไปฟ้อนหน้าฮ้านลองพิมพ์ข้อความใต้คลิปนะคะถามมาเห็นคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนลองเว้าสู่ฟังเบิ่งพี่น้องว่าม่วนจังใดเป็นจังใดแน่ หรือว่าเป็นคนทางใดล่ะ ไปฟ้อนหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่น เป็นคนอยู่ไส โอ้ย เป็นคนอุบลคือกันกับสาวน้ำยืนนั่นล่ะ แต่ว่ามาอยู่พัทยาจั่งซี้นะ พิมพ์ทักทายใต้คลิปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อคืนนี้ม่วนหลายว่าซั่นอีหลากะ ช่วงคอนเสิร์ตมาในชุดสีขาวเนาะ สวยงาม ทำการแสดงแบบเต็มที่ รอยยิ้มแบบนี้ อ่า น้ำเสียงแบบนี้ ที่ทรงพลังเสียงใสกังวานแบบนี้ นี่แหละอุ๋งอิ๋งของพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นว่านะคะ อุ๋งอิ๋งยืนหนึ่ง อุ๋งอิ๋งสุดยอดนะคะพี่น้อง มื้อนี้อ่ะไปต่อเลยทวสันพี่น้อง ไปเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง ไปเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ทำการแสดงที่สามแยกบางบอน ตลาดสุขสวัสดิ์นะคะ เอกชัย หกสิบหก กรุงเทพ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละนะคะ อยู่ที่สามแยกบางบอนเด้อพี่น้องเด้อ เอกชัย หกสิบหก กรุงเทพ อันบ่แม่นบอกเลขบ่ค่ะ หกหก นี่ <laughs> บ่ละว่าซั่นเนาะ บ่ละว่าซั่น เออ เอ้า ถ้าว่าซั่น มื้อนี้ฝากพี่น้องไปเป็นแรงใจคิวงานบอกไปแล้วเบิ่งหันเนาะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาอุ๋งอิ๋ง อยู่ที่บางบอน เอกชัย หกสิบหก นะคะ กรุงเทพ อันบ่แม่นบอกเลขติเพิ่นว่านี่ ถ้าบอกเลขนี่นี่นี่ มาเบิ่งนี่พี่น้องคะ พอการใช้แล้วโพสต์ขึ้นมานี่ รู้สึกตื่นเต้นแล้วว่า เอ้า เลขอีหลาตัวนี้ เลขอีหลาอุ๋งอิ๋งตัวเนี้ย สาวน้ำยืนเชื่อนะคะว่า เอฟ ซี ซื้อเลขธูปของอีหลาอุ๋งอิ๋งหลายค่ะ แต่ว่าสิถืกบ่นี่ก็ต้องลุ้น สาวน้ำยืนว่าก็ต้องถืกแหล้วเนาะ <laughs> ก็ต้องถืกแหล้วเนาะว่าซั่นเนาะ อ่า คืออีหลาไปจุดธูปหน้าศาลแม่ฮันนี่ ไปไหว้หน้าศาลแม่ฮันนี่ หลายมื้อเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หลายมื้อมาแล้ว สาวน้ำยืนก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ สาวน้ำยืนก็ซื้อไว้อยู่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็น่าจะได้ลุ้น แต่เมื่อเบิ่งนี้ Facebook ของ อ่า พอการใช้นี่ การใช้วิไลศิลป์รู้สึกตื่นเต้นเนี่ย เราบ่เขียน เราบ่พิมพ์เลขที่ว่าเป็นเลขอีหลาตรงๆเด้พี่น้อง เราพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะเนี่ยว่า สามเจ็ดหนึ่ง พอได้ลุ้น แต่ว่าเราใส่พนมมือไว้อย่างดีแบบนี้ พอได้ลุ้นนี่คือสิหลายเติบอยู่พี่น้อง <laughs> ปาด แล้วเอาตัวกลับมาเลยพี่น้องเต หรือว่าหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสาม บอกของอีหลานะมันหาซื้อบ่ได้บ่อายหรือจังใด เอาสามเจ็ดหนึ่ง พอได้ลุ้นละว่านะคะ กะลุ้นไปนำกันนี่ล่ะ มื้อวานก็มัดรวมมาแล้วว่าซั่นเนาะ สาวน้ำยืนก็ ก็เว้าเฮ็ดคลิปส่งท้ายตอนแลงๆอยู่กับมื้อวานนี้ ทั้งของพ่อโจเพิ่นอ่าล่วงมหนึ่งเนาะสองห้าแปดบ่ทั้งอีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ละเลขธูปกะหนึ่งเจ็ดสามนะคะพี่น้อง อย่าลืมที่เพิ่นเว้ากับพ่อนนท์นำเด้อพี่น้องเอ๋ย <laughs> อย่าลืมที่เพิ่นเว้ากับพ่อนนท์นำว่าซั่นแต่ว่าสายหลายคนก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วละตอนนี้ก็บ่ว่าจะซื้อตัวใดก็ให้โชคให้หมานพี่น้องผู้ใดมักเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเนาะผู้ใดอ่าเชื่อในเรื่องนี้อ่าอยากจะลองเบิ่งเสี่ยงโชคเบิ่งก็ขอให้โชคให้หมานสู่ผู้สู่คนนะคะบ่เสี่ยงบ่เสียอืมผู้เสี่ยงก็พร้อมที่จะเสียและได้ว่าซั่น <laughs> สันตัวพี่น้องอะคลิปนี้บ่มีหยังทักทายกันเว้าสู่กันฟังพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง ฝากพี่น้องไปเป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี้ที่บางบอน หกสิบหก เอกชัย หกสิบหก กรุงเทพนะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องก่อนซอยกันในรอบนี้เด้อจ้า วันนี้ขึ้นเครื่องบิน บินแล้วไปจากเมืองไทยไปตะวันออกกลางจากกันเพราะจนดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยน้องยังคอยทนได้คอยเป็นกำลังใจ ให้อยู่เสมอคิดฮอดก็อยากไปหา อยากบินข้ามฟ้าไปเธอแต่ก็เพียงละเมอ เพ้อพำรำพันคอยแต่คืนตะวันอายจะบินข้ามฟ้ากลับมา สัญญาสิได้บินคืนกลับมาสัญญาสิได้บินคืนกลับมาให้สาวต่างๆลืมน้องอยู่หลังน้องนี่ตั้งใจจองให้ความไอ้ผู้ไปคือคนต่างแดนสิคืนบ้านนานเท่าไรก็จะรอจะรอไม่มีเปลี่ยนแปลงรอวันอ้ายกลับอ้ายกลับมาหาคำแพงเสื้อสีแดงอ้ายซื้อฝากน้องจากไกลกำไรทองหน้าไอ้ฝากว่ารักถึงหัว รวยแล้วอย่ากลัวจะซื้อแฟนแทนไม่ใส่ น้องไม่เคยว่าขอให้เห็นหน้าดีใจจะจนจะรวยแค่ไหนอยู่ที่ใจใจเห็นแก่เงินไอ้คงลำบากลำบากกันมากใช่ไหม เห็นคนอื่นไปก็มาว่ากันเหลือเกินตะวันออกกลางเส้นทางทางที่จะเดินต้องนั่งเครื่องบินวอนนอนมันยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันแล้วมันยากเหลือเกินจะเห็นหน้ากันคนคุณค่าภาวนาสองคำคนคุณค่าภาวนาสองคำเอาพระพุทธพระธรรมคอยน้ำช่วยไอ้ผู้ไปจากต่างแดนใจให้แน่นกันอยู่ยังไปใส่ก็ยังรอให้รักที่ต่างแดนสิคืนบ้านต่างแดนสิคืนบ้าน